ก็คืออันนี้เลยนะคะ นีเวียซีแอนด์ไฮยาเซรั่มตอนแรกที่คือแบบรู้อะยังไม่กล้าใช้นะ แต่พอใช้ปุ๊บแบบจึงตอนแรกยังไม่รู้ว่าคุณสมบัติมันดียังไง แต่พอรู้ว่าเขามีเซรั่มวิตามินซีส้มสกัดเย็น เข้มข้น 500 เท่า ผสานไฮยาลูรอน 3 ขนาดโมเลกุล บอกเลยนะว่ามันจะช่วยทำให้หน้าดูใสเด้งสัมผัสได้ใน 3 วัน เซรั่มตัวนี้เขาเป็นเทคโนโลยีใหม่จากนีเวียนะ เป็นวิตามินซีส้มสกัดเย็นไม่ผ่านความร้อนทำให้คงคุณค่าของวิตามินเอาไว้อย่างมีคุณภาพ แล้วที่สำคัญนะ มันใช้ได้เรื่อยๆเลยเธอ เซรั่มของเขาคือหยดลงไปแล้วก็คือใช้ง่ายมากอย่างที่เราบอกไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะแบบใสๆนะ แล้วก็วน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 และที่สำคัญมันแห้งไวมาก คือใครที่แบบว่าใช้ชีวิตเร่งรีบอย่างเรา หรือว่าอย่างหลาย ๆ คนเนี้ยใช้ได้เลยปึ๊บโปะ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 ออกจากบ้านได้เลย เห็นเซรั่มใส ๆ แบบนี้มันไม่ได้โบได้เบ้นะจ๊ะ เพราะว่ามันเข้มข้นเวอร์ ตัวไฮยาลูรอน 3 ขนาดโมเลกุลช่วยบำรุงล้ำลึกจริง เพื่อเข้าไปช่วยบำรุงผิวที่ดูหมองคล้ำ ให้ดูกระจ่างใสนะคะ อิ่มฟูดูฉ่ำน้ำ และจุดด่างดำแลดูจางลง ที่สำคัญนะมันใช้ง่ายมากแค่หยดเซรั่มลงบนผิว แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้านะจ๊ะแบบนี้ทาเป็นขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะทาครีมใดๆทั้งหมดทั้งมวล ขอบคุณลูกค้าของเรานะคะนีเวียซีแอนด์ไฮยาเซรั่มนะคะ ก็คือใครอยากหน้าใสหน้าอิ่มน้ำนะคะ ถ้าอยากจะจึ้งกว่านี้อยากจะแบบว่าสวยกว่านี้อยากจะดีกว่านี้ก็เอาไปเลยจากทางเซตขอบคุณนะจ๊ะ